ร่าเริงสนุก vivid เราอ่ะมันยังไงก็มีอาร์ตในตัวเองอยู่แล้ว ตั้งแต่มาเมืองไทยเห็นกรอบพระเครื่อง เยอะมากเท่มากอะค่ะ fashionable อยากใส่บ้าน แต่คือคิดว่า เอ๊ะ ข้างในทำเองได้ไหมนะก็เลยทำค่ะ ผู้คนค่ะ คนไทยใจดี มีน้ำใจ
พหุวัฒนธรรม คือการอยู่ร่วมกันของผู้คนที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม เชื้อชาติ และประเพณี โดยเคารพซึ่งกันและกัน และสร้างความเข้มแข็งให้สังคม ผ่านการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และมุมมองที่แตกต่าง เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมคนญี่ปุ่นถึงชอบประเทศไทยมาก ทั้งที่จริงๆแล้วเราไม่มีอะไรที่เหมือนกันเลย ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ภาษา วัฒนธรรม หรือนิสัยใจคอ แต่ความแตกต่างนี้ล่ะค่ะ กลับทำให้คนญี่ปุ่นและคนไทยเข้ากันได้อย่างเป็นธรรมชาติ เพราะจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องเหมือนกันก็ได้นี่คะ ขอเพียงแค่เราใจกว้าง มีน้ำใจ เป็นผู้ให้ และยอมรับซึ่งกันและกัน
เดินทางมามาจากดินแดนไกล มาเมืองไทยอยากจะเห็น ได้ยินชื่อเสียงเขาชมกันว่า top ten จนเราเองก็อยากมา
ฉันชื่อโทมิตะชิกุสะนะคะ จากประเทศญี่ปุ่นอยู่เมืองไทยได้ สิบห้า ปีค่ะ ก่อนที่มาเมืองไทยเป็นนักศึกษาค่ะ จบมหาลัยแล้วมาเมืองไทยเลยค่ะ ดิฉันเรียนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเลยได้โอกาสที่ไปดู เอ็น จี โอ ที่เชียงใหม่แล้วแบบมาเลเซียด้วย สิงคโปร์ด้วยนะคะ เลยอันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกที่ไปเมืองไทย ทำไมถึงมาเมืองไทยก็คือดิฉันสนใจพัฒนาชุมชนในประเทศเอเชีย เอ๊ะได้เรียนรู้ได้อะไรบ้างที่เมืองไทยได้เรียนรู้ว่าก็คือมีคนไทยอะค่ะก็มีหลากหลายแล้วก็เหมือนเราเลยอะค่ะไม่ว่าเป็นประเทศประเทศไหนอะค่ะก็คือเราเป็นเพื่อนกันได้เราคุยกันได้ทำงานด้วยกันได้ค่ะ คืออะไรประทับใจมากก็คือรสชาติของอาหารค่ะก็ยังจำได้ว่าข้าวซอยอะค่ะที่กินที่เชียงใหม่อร่อยมากตกใจมากว่าเอ๊ะประเทศไทยมีอาหารอร่อยขนาดนี้เหรออยากอยู่ที่นี่ มาเมืองไทยพูดภาษาไทยไม่ได้เลย zero เลยค่ะเลยฝึกภาษาไทยก่อนแล้วค่อยคำเมืองค่ะสวัสดีเจ้าอ้ายเจ้าไปแอ่วไหนก็เจ้าอะไรเนี้ยค่ะก็คือเพราะว่าบนดอยอ่าพี่พี่พี่น้องๆก็คือพูดภาษาไทยได้แน่นอนเพราะว่าเขาเรียนที่โรงเรียนเนาะเขาใช้ภา let's say ภาษากรุงเทพ แต่ในชีวิตประจำวันเขาก็ใช้คำเหมือนกัน คือพูดได้นิดหนึ่งของแต่ละกลุ่มโอเมรุกาโรอันนี้เป็นภาษาปากาโย แปลว่ากินข้าวกับอะไรอะไรประมาณนั้นค่ะ ดิฉันไม่อยากใช้คำช่วย กับคนอยู่บนดอยหรือว่ามันทุกที่อะค่ะก็คือเราไม่ได้ช่วยแค่ทำงานด้วยกัน เราไม่ได้อยู่สูงกว่าเขาเขาไม่ได้เขาอยู่ต่ำกว่าเราแค่แบบมีวิถีชีวิตไม่เหมือนกันแล้วคือก็คือมันช่วยเหลือกันไอ้เนี้ยค่ะแค่แบบมันแชร์ความรู้ความรู้ของดิฉันพี่ๆน้องๆอยู่ในหมู่บ้านนั้นเขาก็มีทักษะของเขาโอ้โหเก่งมากแล้วมีเขาเรียกยังไงอะความรู้ของเขาอย่างเนี้ยค่ะเลยแบบแค่แบบ collaborate กันแชร์กัน ปี สองพันสิบเอ็ดอะค่ะมีแผ่นดินไหวใหญ่ที่ญี่ปุ่น ตอนนั้นชิวสาก็อยู่เมืองไทยก็อยู่เชียงใหม่อะค่ะก็กลับญี่ปุ่นก็ไม่ได้เพราะว่าไม่แน่ใจเครื่องบินอะจะจนได้ไหมบินได้ไหม แม่อยู่จังหวัดไซตามะก็ไม่ได้โดนอะไรมากแต่แม่ก็เป็นห่วงชิวสาว่าไม่อยากให้ชิวสาบินกลับมาที่ญี่ปุ่นเพราะว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่แน่ใจอะค่ะแต่ก็เป็นห่วงมาก ตอนอยู่เชียงใหม่ชิกุสะก็ไปตลาดเนินที่ประจำอะค่ะไปทุกวันที่ตลาดนั้นนะคะมีคุณลุงคนหนึ่งคุณลุงคนนั้นปกติไม่พูดอะไรเลยคนที่พูดน้อยอะค่ะแต่ถึงวันนั้นอะทักมาว่าหนูเป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหมหนูไม่ต้องเป็นห่วงนะไม่เป็นไรคุณลุงอะเก็บเงิน ในตลาดก็พี่ๆนอนๆตลาดอะก็ช่วยเงินบริจาคที่ญี่ปุ่นละเอาเงินไปแล้วไม่ต้องเป็นห่วงหนูก็อยู่ที่นี่ก่อนแล้วค่อยไปกลับไปญี่ปุ่นไม่เป็นไรอย่างเงี้ยค่ะเขาใช้คำว่าโบเป็นหยังแต่ก็น่ารักมากและตอนนั้นประทับใจมากๆคือน้ำใจคนไทยอ่ะเป็นแบบนี้เนาะน้ำใจน้ำใจของคนไทยเป็นแบบนี้ค่ะ
คนไทยใจดีคอยห่วงใยดูแล ไม่เหมือนที่เคยเจอจากเมืองไหน อยู่ใกล้ชิดเพื่อนบ้านกันเอาใจใส่ เดือดร้อนไม่สบายคอยห่วงกัน
ตอนอยู่เชียงใหม่มีเพื่อนคนไทยเยอะเพราะว่าที่เชียงใหม่อะค่ะมีคนไทยเยอะแล้วทำงาน เอ็น จี โอ ก็เป็นแบบนี้แต่ย้ายมาที่กรุงเทพทำงาน free paper ขายโฆษณาเนี่ยค่ะก็คือลูกค้าก็คือเป็นคนญี่ปุ่นแล้วมันกรุงเทพมีคนญี่ปุ่นเยอะมากเลยไม่ค่อยได้มีเพื่อนที่แบบคนไทย local ที่นี่อะค่ะก็เพื่อนของ กรุงเทพก็คือเป็นเพื่อนของสามี คือช่วงโควิดคือตอนนั้นก็กลับกลับญี่ปุ่นไม่ได้อีกแล้วแล้วก็งานก็ไม่มีอย่างเงี้ยค่ะอ่ะรู้สึกกังวลชีวิตรู้สึกแบบมันเศร้านิดนึงเพราะว่ากลับญี่ปุ่นไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วคือเพื่อนสามีก็บอกชิกุสามาว่าคุณเป็นเพื่อนของผมนะไม่ได้เป็นภรรยาของเพื่อนผมก็คือเป็นปรึกษาอะไรก็ได้บอกอะไรก็ได้ถ้ารู้สึกมันหนักใจอย่างเงี้ยเขาโทรมาได้เขาพูดงี้ประทับใจค่ะ ก็รู้สึกว่ามันรักเมืองไทยมากขึ้นก็คือรักอยู่แล้วอยู่ในอยู่อยู่ที่เมืองไทยสองปีชอบอยากจะอยู่ต่อ
เริ่มต้นจากความชอบในอาหาร สถานที่และผู้คนนำไปสู่การค้นพบตัวตนที่ยิ่งใหญ่ คนที่อยากให้ทั่วโลกได้รู้จักเมืองไทย คนที่อยากเผยแพร่เรื่องราวดีๆของเมืองไทยออกไปในมุมที่งดงาม
จนมายืนบนแผ่นดินเมืองไทย ดียังไงจึงได้รู้ มีแต่รอยยิ้มทักทายให้ใจฟู เมืองไทยมีเรื่องดีๆอยู่มากมาย
ตั้งแต่แรกนะคะชอบอาหารไทยมากแล้วอากาศอะค่ะอุ่นดีร้อนดีเพราะว่าขี้หนาวเกิดที่ญี่ปุ่นต่อที่ญี่ปุ่นแต่มันความหนาวยังทนไม่ไหว แล้วอยู่เมืองไทยสองปีแล้วเราได้เหมือนน้ำใจคนไทยเหมือนเมื่อกี้บอกแล้วมันอยากอยากอยู่ต่อแล้วอยากรู้ว่าที่เมืองไทยอ่ะมีมีน่าจะสิ่งที่ดีมากกว่านี้ค่ะเลยอยากอยู่ต่อแล้วก็คือพูดตรงก็คือโทนนั้นน่ะพูดภาษาไทยได้อยู่นิดหน่อยแต่อยากจะพูดภาษาไทยเก่งกว่านั้นค่ะ อยากอยู่ต่อเลยเพื่อนแนะนำว่ามีพี่คนหนึ่งคนญี่ปุ่นทำบริษัทอะค่ะเขาก็หาพนักงานอยู่เลยแบบสมัครเลยอยู่ต่อเลยค่ะ ไป สันกำแพงไปมีออนเซ็นเนาะน้ำพุร้อนบ้างแล้วไป หาร้านอาหารที่แบบออร์แกนิกหรือว่าไปดูร้านนวดสปา แค่พูดได้ว่าไอ้เจ้าไปเอวไหนก็เจ้าอย่างเนี้ยค่ะก็คือไม่เคยชวนคนอื่นมาเชียงใหม่แค่บอกได้ว่าสวัสดีเจ้า เมืองเชียงใหม่เมืองเมืองเมืองสนุก <laughs> เจ้าอย่างเนี้ยค่ะ คนไทยอะค่ะร่าเริง มากกว่าคนญี่ปุ่นเยอะ แบบมันคิดบวกมากกว่าคนญี่ปุ่นเยอะแล้วแบบเอ่อสีด้วยค่ะในเหมือนสีมีเป็นสีสดใสใช้สีส้ม วีวิดอะค่ะสดใสในป้ายทานถนนอะค่ะแค่เดินเฉยๆก็สนุกค่ะ คือทำงานที่บริษัทนั้นก็สนุกแต่ยังไงก็สนใจเอ่อเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอยู่เลยตอนนั้นก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะอยากจะทำงานนั้นด้วยมันอยากจะเชื่อมต่ออ่าระหว่างญี่ปุ่นกับเมืองไทยมากกว่านั้นพอดีว่ามีองค์กรหนึ่งอยู่ใต้กระทรวงต่างประเทศญี่ปุ่นทำเกี่ยวกับแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอะค่ะแล้วทำเกี่ยวกับ performing arts อะค่ะ แต่ณตอนนี้ค่ะเป็นสมาชิกหนึ่งของมูลนิธิประโยชน์เพื่อศิลปะมูลนิธินี้ก็คือทำศิลปะกิจกรรมศิลปะที่ต่างจังหวัดนะคะก็ได้โอกาสที่ไปต่างจังหวัดเช่นเชียงของด่านซ้ายจังหวัดเลยอะค่ะได้ทำงานกับชาวบ้านที่โน่นพี่ๆน้องๆอยู่ในชุมชนนั้น ที่ด่านซ้ายอะค่ะได้ทำงานกับเด็กๆด้วยอะค่ะ คือความจริงศิลปะอะค่ะคือไม่ได้แบบมันเรื่องยากเราอะมันยังไงก็มี art ในตัวเองอยู่แล้ววันนี้เต็มหน้ายังไงเต็มตัวยังไงทุกคนเป็น artist ศิลปินหมดเลย ศิลปะค่ะทำให้ชีวิตเราสนุกมากขึ้น ความงามในชีวิตประจำวันนะคะต้องมีจะได้แบบชีวิตสนุกขึ้น แล้วเป็นศิลปะค่ะตัวช่วยที่ได้รู้สึกว่าแบบมันสวยงามในชีวิต ในฐานะที่เป็นคนญี่ปุ่นเนาะหรือว่าไม่ไม่แน่ใจคนอยู่ที่กรุงเทพแล้วไปที่อื่นแล้วมันทำงานกับคนอื่นแล้วมันอยู่ในชีวิตประจำวันของเขารู้สึกว่ามองกลับไปที่ชีวิตตัวเองด้วยความอยู่ในนะคะผูกพันกับคนและคนมันเป็น ศิลปะอยู่ตรงกลางเลยมันได้เรียนรู้ว่ามันเราอะแบบอยู่ด้วยกันได้แบบมันชีวิตคนเราสวยสนุกเลยค่ะ
เพราะเมืองไทยมีความสวยงามที่หลากหลาย มีสีสัน เมืองที่สร้างความสุขความสนุกสนาน จนไม่อยากจากไปไหน ที่นี่ทุกคนสามารถใช้ชีวิตในรูปแบบที่ตัวเองชอบ เป็นตัวของตัวเอง และเป็นพื้นที่ที่ทำให้ผู้มาเยือน ได้เข้าใจคุณค่าของการเป็นผู้ให้และผู้รับ รวมไปถึงการมอบกลับคืนสู่สังคมอีกด้วย
โปรเจกต์ที่หลักๆที่ด่านใช้ก็คือให้ศิลปินคนไทยกับศิลปินคนญี่ปุ่นทำสร้างละครเวที การแสดงนั้นนะคะแสดงที่จุดต่างๆในเมืองด่านซ้ายเช่นทุ่งนาหรือตลาดหรือว่าเป็นโรงแรมเล็กๆสมาชิกของชุมชนด่านซ้ายอะค่ะแล้วทุกคนช่วยอย่างเงี้ยค่ะ ทำงานมูลนิธิปลายุนเพื่อศิลปะก็คือหลักๆอะทำงานที่เมืองไทยก็แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมหรือว่าแบบทำงานศิลปะที่ต่างจังหวัด นอกจากนั้นแนะนำวัฒนธรรมไทยให้กับญี่ปุ่นทำกับเพื่อนเพื่อนอยู่ที่ญี่ปุ่นจากที่โตเกียวชิโมกิตาซาวะชื่อว่าไทย Pop Culture Market อะค่ะ เป้าหมายของงานนั้นอะค่ะคือมี policy ของเราว่าก็เมืองไทยอะมีหลายอย่างคอนเทนต์ที่ดีมากอาหารก็อร่อยไทยซิลค์สวยงามมาก traditional art ก็มี แต่คือ งานของเราอะเน้นกับ pop culture ซึ่งแบบมัน illustrator คนไทยหรือว่าแบบนักเขียนใหม่ๆคนไทยหรือแบบ pop pop หน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ได้เชิญคนไทย ร่วมงานที่ อีเวนต์ของเราได้แล้วก็คนญี่ปุ่นก็ได้เข้ามาได้ได้เจอเหมือนไทยที่ไม่เคยรู้จักกันเนี่ยค่ะ เขาก็เออนี่มาจากประเทศไหนหรอไอ้เนี่ยมันอยู่อันนี้เป็นอะไรแล้วงานอะไรหรออย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็บอกว่าแค่เดินผ่านเฉยๆแต่เขาก็ชอบอาอาหารไทยอยู่แล้วผมชอบทานกะเพรานะต้มยำกุ้งนะอย่างเงี้ยแล้วบางทีเขาก็บอกว่าผมเคยไปทำงานที่เมืองไทยนะหรือว่าเคยไปเที่ยวเมืองไทยนะอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบมันสนทนาระหว่างคนญี่ปุ่นกับคนไทยเกิดขึ้นแบบมันธรรมชาติอะค่ะก็ชอบแล้วก็ได้คุยกับคนญี่ปุ่นที่ชอบเมืองไทยหรือว่าคนที่คนที่แค่เดินผ่านเฉยๆแล้วมันได้ได้รู้จักคนไทยแบบนี้อันเนี้ยค่ะก็เขาก็บอกว่าสนุกนะคะอนาคตนะคะก็คือตอนนี้ชิวสะปีนี้อะค่ะเป้าหมายของชิวสะก็คือเน้นกับศิลปะของตัวเองทำ
I'm okay อยู่เมืองไทย สุขกายสบายใจ ไม่อยากจะจากไปไหน I'm okay จะลอง stay อยู่นี่เลยจะได้ไหม วันนี้จะเอาเมืองไทยเป็นบ้านฉัน
ชอบกรอบพระเครื่องอยู่แล้วแบบมันเก๋สวยมากชอบเห็นพี่ๆรุ่นลุงใส่เยอะมากค่ะแบบ maximalist สวยมาก fashionable เลยอยากใส่อยู่แล้วแต่พอดีว่าไอ้ขั้นไหนอะทำเองอะเป็นยังไงคอนเซปต์ของงานของชิวสะก็คือสิ่งที่มองเห็นในชีวิตประจำวันนะคะแล้วมันได้ message ข้อความจากสิ่งที่เราเห็นอยู่แล้วแบบ positive message นะคะก็คือมันติดตัวไว้แล้วมันจำไว้ยกตัวอย่างซูชิอะค่ะคนญี่ปุ่นทานซูชิตอนที่แบบมัน celebration ค่ะฉลองก็ใส่นี้ไว้ก็คือแบบมันฉลองทุกวันก็ได้มันมันชีวิตประจำวันสนุกมากดีมากฉลองกันอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นพีระมิดนะคะหมายความว่าสิ่งที่ยังไม่รู้ไม่รู้ว่าทำไมเป็นแบบนี้เลยคิดว่าอย่าคิดว่าให้คนอื่นเข้าใจตัวเองมากก็ได้เข้าใจฉันหน่อยเป็นนี้ฉันเป็นคนแบบนี้อันนี้เรื่อยค่ะก็ไม่เป็นไรไม่ต้องรู้ก็ได้แต่แค่ยังไงก็พีระมิดคือพีระมิดชิวสะคือชิวสะก็ทุกคนอะรับคุณได้นะเนี่ยค่ะอันนี้เรียกว่าโอมาโมริ lucky charm โอมาโมริแปลว่า lucky charm อะค่ะก็เลยแบบใช้คำว่าโอมาโมริ lucky charm ค่ะ
การใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยทำให้ชิกุสะซังได้ค้นพบชีวิตที่เรียบง่ายแต่มีความหมาย ชีวิตที่มีความท้าทายแต่ทำให้เติบโต และชีวิตที่มีสีสันทำให้ทุกวันเป็นวันที่มีคุณค่าและเป็นวันที่มีความสุข
เจ็ดปีค่ะแต่งงานมาเจ็ดปี แฟนนะก็คือ supportive เชียร์หมดเลยทำเลยทำสิไม่เป็นไรทำเลยอย่างเงี้ยค่ะเลยแบบมันชอบเขา มีคู่ที่แชร์ชีวิตส่วนตัวกับเขาได้แล้วเข้าใจกันได้ อยู่ด้วยกันอะมันอบอุ่นดีหรือแบบมันรู้สึกปลอดภัยอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาเป็นเชื้อสายจีนมีญาติเยอะมากค่ะหลายคนมากตกใจมากตอนแรกที่ได้ไป Family Gathering เนาะก็คือแบบมัน เอ่อปีใหม่จีนตรุษจีนอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกตกใจมากว่ามีคนเยอะมากสมาชิกหนึ่งใน ครอบครัวใหญ่ขนาดนี้ค่ะตอนแรกตื่นเต้นเข้าได้หรือเปล่าแต่คือไม่ต้องเป็นห่วงแค่ไปก็คือเขาก็รับอยู่ ดีใจที่ได้มีครอบครัวแบบนี้ ตอนแรกอะค่ะก็พยายามต้องเป็นลูกสะใภ้ที่น่ารักมันเขาเป็นลูกคนโตด้วยลูกคนโตของลูกคนโตอย่างเงี้ยค่ะ คือหลังๆเข้าใจว่าไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องอาจจะตัวเองแค่เป็นตัวเองนะก็คือเขาก็รักอยู่แล้วรับอยู่แล้วไม่ไม่ต้องคิดอะไรมากอาจจะเป็นทริคนิดหนึ่งก็ถ้าเป็นคนญี่ปุ่นอยู่ในสังคมนั้นน่ะต้องรับบทนี้รับบทนั้นต้องเป็นนั่งอย่างเงี้ยมีเยอะมากกว่านั้นมั้งค่ะก็คิดว่า ครอบครัวไทยอะค่ะก็ชิวสาคิดว่าไม่ต้องคิดอะไรแค่เป็นตัวเองก็คือชอบก็บอกว่าชอบนะคะคือถ้ากินไม่เป็นทานไม่เป็นก็บอกว่าทานไม่เป็นค่ะอย่างเงี้ยแค่นี้ก็คือโอเคค่ะ ชีวิตประจำวันอาตอนนี้คือตอนนี้ชื่อจะอยู่บ้านทำงานมากกว่าไปข้างนอกแล้วแฟนก็บางทีทำงานที่บ้านชื่อจะทำงานโต๊ะนี้เขาทำงานโต๊ะนี้มันอยู่ด้วยกันแล้ว ก็คืออาหารเที่ยงก็คือไปกินก๋วยเตี๋ยวไปทานก๋วยเตี๋ยวแถวนี้เดินเล่นบ้างอย่างเงี้ยค่ะซื้อของด้วยกันแล้วทำอาหารด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะบางทีไม่ได้ทำอาหารเลยบอกว่าแม่ทำให้ชีวิตสบายมากค่ะอร่อยมากด้วยอาหารเขาอร่อยมาก
ผมวิทวินลีลาวนาชัยนะครับ ชื่อเล่นชื่อแชมป์ครับทำอาชีพเป็นนักออกแบบครับ ที่รู้สึกเป็นคนคนญี่ปุ่นที่อยู่เชียงใหม่มาก่อนครับ เลยได้รับเหมือนความสบายๆอะไรเงี้ยชิลๆมาจากคนญี่จากคนเชียงใหม่อะไรเงี้ยครับ ก็เป็นคนญี่ปุ่นที่ค่อนข้างจะมีความเป็นไทยสูงอยู่ครับ สองวัฒนธรรมอาจจะไม่ได้ต่างกันมาก เพราะว่าจริงๆผมก็มีความสนใจวัฒนธรรมญี่ปุ่นตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยครับ น่าจะเหมือนเหมือนกับเด็กรุ่นรุ่นเดียวกันที่รับวัฒนธรรมจากญี่ปุ่นมาเยอะ ชิวสะเขาก็มีความสนใจในเมืองไทยในเขาเรียน <coughs> ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างเงี้ยครับ ก็มีความสำคัญมีสนใจแบบประเทศรอบๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ ถ้าถามว่ามันต้องปรับตัวกันยังไงอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องวัฒนธรรมแต่เป็นเรื่องของการเป็นชีวิตคู่มากกว่าอะไรเงี้ยครับทั่วไปครับ ก็เป็นความแตกต่างที่มาอยู่ด้วยกันนะครับแล้วลงตัวครับ คือสำหรับผมนะครับชิวสะก็คิดว่าเป็นคนไทยคนหนึ่งเลยครับรูปลักษณ์ภายนอกอาจจะเป็นคนญี่ปุ่นครับก็คิดว่าเขาเป็นเป็น Thailand Long Stay ที่น่ารักคนหนึ่งเลยครับ
เดินทางมามาจากดินแดนไกล มาเมืองไทยอยากจะเห็น ได้ยินชื่อเสียงเขาชมกันว่า top ten จนเราเองก็อยากมา
นี่คือเรื่องราวเมืองไทยในใจฉัน ของสาวชาวญี่ปุ่นไทยแลนด์ลองสเตย์ที่สร้างครอบครัวเล็กๆ อันแสนอบอุ่นบนแผ่นดินไทย บ้านที่เต็มไปด้วยสีสัน colorful บ้านที่ทำให้ผู้อยู่อาศัยใจฟู บ้านที่ทำให้ใครอีกหลายคนได้เข้าใจถึงวิถีชีวิตแบบไทยๆ นั่นก็คือคำว่าน้ำใจและการให้โอกาส แล้วเมืองไทยในใจคุณผู้ชมล่ะคะ เป็นยังไงกันบ้าง
ถามชิกุสะดีกว่าทำไมถึงชอบอยู่เมืองไทยคะ
ชิวสะคิดว่าเหมือนอ่าอันนี้กลายเป็นพรหมลิขิตนะคะ ก็คือทุกคนแต่ละคนนะคะ มีแผ่นดินเป็นดินที่ทนอยู่ หรือว่าเป็นดินของตัวเอง คือไอเดียนี้มาจากไหนก็คือหนังหรือ novel นิทานของญี่ปุ่นนะคะชื่อ title ภาษา อังกฤษว่า Kiki's Delivery อะค่ะ story ของ Kiki's Delivery ก็คือแม่มดนะคะ ครบอายุ สิบสาม ขวบ เขาก็ต้องออกจากบ้านแล้วก็ต้องหาเหมือนแผ่นดินแผ่นดินที่เขาอยู่ต้องเลือกเองค่ะต้องหาเอง ก็รู้สึกว่าเออนี่แหละได้เจอแล้วแผ่นดินของฉันก็คือแผ่นดินเมืองไทยค่ะ
เรารักเมืองไทย
เรารักเมืองไทย We love Thailand Thailand long stay เย้
We love Thailand Thailand Long Stay.
ทั้งหมดนี้อาจไม่ใช่เรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจให้ใครสักคนมาหลงรักประเทศไทย แต่สิ่งที่ได้จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณ อยากมีศิลปะในการใช้ชีวิต และให้ทุกวันเป็นวันที่มีความหมายและมีคุณค่า และนี่คือ Thailand Long Stay Hello Thailand สวัสดีค่ะ
I'm okay อยู่เมืองไทย สุขกายสบายใจ ไม่อยากจะจากไปไหน I'm okay จะ long stay อยู่นี่เลยจะได้ไหม วันนี้จะเอาเมืองไทยเป็นบ้านฉัน I'm okay จะ long stay อยู่นี่เลยจะได้ไหม จะขอมาเป็นคนไทยด้วยอีกคน